สวัสดีครับบ่าวนึกไทอิสานครับ พอดีมาแต่นามาพ้อ เฮียตัวกับนี่เหมือสูบน้ำพอดีครับ สูบน้ำเข้าสางครับ ได้กรอกน้ำมั้ยเนี่ย น้ำก็แห้งแล้วครับฮ้อนหลาย บ่มีน้ำครับ สูบน้ำเข้าสาง หมูมีน้ำกิน นี่ครับสังเรา หมูเราครับ หมูมีมือ ผู้ซอยเลขายี่มือ อากาศร้อนครับ